สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้ ลาภลอยดวงโชคดวงลาภเปิดนะคะ คุณเนี่ยกำลังจะมีการเงินเคลื่อนไหวเข้ามาหานะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงการเงินจะทำอะไรก็แบบว่าทำความสำเร็จด้วยการเงินการทองนะคะ จะว่าถามว่าลาภลอยลาภก้อนใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่แต่เป็นลาภเป็นการเงินการทองเคลื่อนเข้ามานะคะ คือว่านี่เป็นแค่เจ้าชายไม่ใช่ไม่ใช่คิงนะคะไม่ใช่เป็นมหาเป็นคิงหรืออะไรเนี่ย คือเป็นแค่เจ้าชายหนุ่มๆถึงจะหนึ่งเหรียญแต่ก็ยังไม่มหาศาลนะคะ แต่ก็ยังดีว่าเป็นลาภลอย ดวงการเงินขับเคลื่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ แต่ตัวของคุณนะยังมีชะตากรรมทำอะไรคิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะคะแปดถ้วยอยู่การกระทำของคุณบางทีก็จะทะเลาะกับเพื่อนฝูงทะเลาะกับครอบครัวหรือมีปัญหาเหมือนว่าเดินทางผิดความสุขก็กลายเป็นความทุกข์นะคะ บางทีถึงจะมีดวงการเงินแต่ดวงชะตาบางคน อันนี้ดวงการเงินจะเปิดต้องไปดูว่าคนคนนั้นอยู่ราศีอะไรนะคะ ราศีเกิด ราศีปีเกิด ราศีเดือนเกิดว่าดีไหมนะคะ แต่ถือถือว่าดวงการเงินขยับเขยื้อนนะคะ จะ ดีแบบว่าแต่คุณนะมีโลกส่วนตัวสูงนะวันนี้ คือวันนี้คือไม่อยากพบ คือความเศร้าความต้อยล้มถ้วยหมด ไม่อยากพบปะเจอเจอกับใครอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้นะคะ ดวงจะมีของกำนันเข้ามาหาเนื้ออะไรหรือว่าจะมีตัวเองจะเป็นคนคิดมากฟุ้งคิดมากคิดเล็กคิดน้อยทำให้ไม่สบายอกไม่สบายใจ ปัญหาเรื่องส่วนตัวแท้ๆเลยความทุกข์ความร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ แต่ยังไงก็เป็นวันดีค่ะความอุดมสมบูรณ์พอตอนเย็นเหมือนกลางวันเนี่ยหงุดหงิดตอนเย็นก็มีความสุขได้ อยู่คนเดียวสี่ถ้วยเนี่ยฉันมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขไม่ง้อใครนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะว่าไปตรงกับของใครนะคะ ละคนเกิดวันจันทร์นะ อำนาจวาสนาราชินี ผู้มีอำนาจมีคนเกรงอกเกรงใจนะคะ ราชินีหนึ่งคทา เรื่องการงานคุณจะเอ่ยปากพูดทำอะไร เหมือนว่ามีเสน่ห์ในตัว มีคนเกรงอกเกรงใจให้ความยำเกรง เพราะอย่างนี้ก็ต้องขึ้นกับตัวคุณด้วยนะคะ คุณการกระทำของคุณนะคะ ตอนนี้คุณน่ะเหมือนพลังงานไม่ดีมาคุมตัวคุณนะคะ คุณจะมีพลังงานไม่ดีมาเข้าตัวคุณ เพราะฉะนั้นจะขึ้นวันใหม่เดือนใหม่ปีใหม่ก็คิดปลงให้ตกบางครั้งอะไรยอมได้ก็ควรจะยอมสามดาบเนี่ย การทรยศหักหลังไม่ไว้ไม่มีเหมือนว่าคนที่คบอยู่ก็ไว้ใจไม่ได้ จะมีเรื่องมีราวหมอกควันกำลังมา ให้จะให้หลบหนีกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องสงบใจสงบปากสงบคำเรื่องการงานแย่งชิงและอิจฉากันนะคะ แต่คุณก็ไปถึงเส้นชัย บางทีเพราะการคำพูดหรือการกระทำของคุณราชินีเนี่ย ผู้เย่อหยิ่งเรื่องงานเรื่องการทะนงตัวเนี่ย ระหว่างการงานคุณก็มีคู่แข่งหรือคนที่ คิดดีคิดไม่ดี เพราะเนี่ยมันมีพลังงานสีดำเข้ามานะคะ แต่ไพ่ดูวันต่อวันไม่ต้องคิดมาก แต่วันนี้คุณเครียดมีเรื่องแก้ไม่ตก ปัญหาแก้ไม่ตกมีนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืม คนเกิดวันอังคารลุยหนักลุยลุยต่อสู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหมือนเหมือนแบกภาระมีภาระที่จะต้องทำมีภาระที่ชีวิตจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ แต่ตัวคุณน่ะมีการเงินจะได้เก็บ มีตัวคุณมีดวงการเงินขับเคลื่อนเรื่องการเงิน แต่ภาระของคุณอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจจะแบกหรือไม่แบกลุยน้ำลุยฝน คุณมีภาระที่จะต้องจับจ่ายคนเกิดวันอังคาร แต่ดวงชะตาดีนะคะ การเงินโชคลาภการเงินสี่เหรียญนะคะ เงินจะเข้าได้หรือได้ถึงเก็บเข้าพกเข้าห่อนะคะ เนี่ยสามเหรียญก็เหมาะใช้อะไรให้คิดหน้าคิดหลังนะคะ ดวงการเงินสามคุณจะได้เหมือนว่าถึงยังไงก็เป็นเหมือนลาภลอยหรือดวงการเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภอะไรเงี้ยถึงภาวะที่เปิดมาเนี่ย บางครั้งภาระภาระหรือกรรมความเหน็ดเหนื่อย บางทีมีเงินแต่ก็เหน็ดเหนื่อย มีความทุกข์ คุณมีความสำเร็จเรื่องการงานแต่มันก็เหมือนวิบากกรรม เหมือน มันเหมือนฝ่าคลื่นฝ่าลมฝ่าฝนอะไรในทำนองนี้นะคะ แต่ถือว่าวันนี้เป็นวันดีค่ะ เงินจะได้เก็บค่ะ ตัวคุณเป็นคนเป็นคนที่มีเงินนะคะ แล้วดวงการเงินเหมือนเราเนี่ย เราไหว้เจ้าที่เหมือนเจ้าที่เจ้าทางหรือ ไหว้ในต้นไม้ซุ้มไม้เนี่ยเราเหมือนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบูชาอะไรเนี่ยคุณคิดเหมือนตอบแทนคุณการเงินคุณก็จะดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณก็ทำบุญทำทานปีใหม่อะไรแล้วเดี๋ยวอะไรดีๆก็จะเดินเข้ามานะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ นี่ต้องให้ได้อย่างนี้เลยคนเกิดวันพุธนะคะ ไพ่เศรษฐีนีลำบากลำบนมานานตอนนี้ดวงเปิดนะคะ ดวงราชินีเศรษฐีนีผู้มีความอุดมสมบูรณ์ คนเคยตกทุกข์ได้ยากก็จะขยับเขยื้อนดีขึ้นมาปีหน้าปีใหม่นี่อาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่ไพ่นี้ดูวันต่อวันก็จริง แต่ไพ่ออกมาสวย มันก็เหมือนเขาจะบอกทางคุณว่า ชีวิตต่อไปเริ่มดีขึ้นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่การงานคุณยังเหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิมนะ ถึงดวงจะเปิดนี่คือวาสนาบุญกุศลที่ทำดีกว่าไม่เปิดเลยใช่ไหม บางคนเนี่ยไม่เปิดบุญเปิดกุศลให้สักทีทำหนัก ทำหนักแล้วหนักอีกหนักแล้วหนักอีกแต่เนี้ยถึงจะเป็นภาระการงานจะเหน็ดจะเหนื่อยแต่คุณก็จะเป็นคนมั่งมีขึ้นมานะคะ ดีขึ้นมา การเงินคุณคนเกิดวันพุธอะ การเงินได้จากการกระทำของคุณไม่ใช่โชคได้ลาภแต่ทำหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ดวงเศรษฐีกำลังมาอยู่อันเนี้ยจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน หรืออะไรหยิบจับก็เป็นเงินเป็นทองคือว่าทำงาน เหมือนจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการทำมาค้าขายเห็นดอกเห็นผลลาภผลอะไรอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธถือว่าเป็นวันดีของคุณเลย ถึงคุณจะเหนื่อยแต่คุณก็ได้เงินดวงคุณก็เหมือนจะได้เป็นมีฐานะขยับขึ้นมาการเงินคุณได้จากการกระทำของคุณนะคะ อะไรก็จะดีขึ้นมานะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้วันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ โอ้ เขาเปิดให้อย่างนี้คนเกิดวันพฤหัสเหนื่อยแบกภาระภาระสีเทาๆนะเป็นภาระที่เหน็ดเหนื่อยเบื่อมากเบื่อหน่ายเนี่ยคุณเนี่ยคุณไปยุ่งกับภาระอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะคะเนี่ยเดินถ้าคุณหันหลังไปเนี่ยบางทีคุณเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งเลยที่ทำงานในครอบครัวนี่แหละคุณจะคิดเดินหันหลังเนี่ยคุณลำบากเพราะว่าเนี่ยแสงจันทร์ก็โดนแสงจันทร์แสงอาทิตย์ก็โดน เมฆบางจนมืดนะคะเดินไปทางนั้นน่ะคุณกลับกลับมาหันหลังเข้าบ้านหรือที่ทำงานดีป่ะคุณย้ายที่ทำงานใหม่วันนี้ก็ไม่ดีวันนี้จะมีเรื่องวุ่นวายเพราะฉะนั้นคิดให้ดูถูกทำให้ดีนะคนเกิดวันพฤหัสวันนี้คุณถึงคุณจะเข้มแข็งยังไงก็ไม่ควรทะนงตัวนะคะเพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อยแต่ถึงยังไงคุณน่ะดวงดีเรื่องการเงินเจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสียนะคะแล้วอะไรก็จะดีผลไม้ก็จะร่วงมาให้คุณกินกินกินอยู่ตลอดเวลานะคะของคนเกิดวันพฤหัสชะตาธรรมดาเคยดีแต่เนี้ยดวงของคุณมันมีพลังกรรมเปิดมาแล้วพลังการที่คุณจะเหมือนไม่เก็บอารมณ์กับที่ทำงานไม่เก็บอารมณ์กับครอบครัวจิตใจว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเดินหันหลังไปชีวิตคุณก็มันมันไม่ดีฝ่าเก่าเพราะฉะนั้นกลับมาตั้งสติอยู่ที่เก่าหันมามองที่เก่าๆเดิมๆดวงการเงินก็จะเข้าบ้านอยู่แล้วนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะวันพรุ่งนี้อาจจะดีของคุณปีหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะดียิ่งกว่านี้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ว่าใครจะได้เป็นไงดวงคนเกิดวันศุกร์จะจะเพจะเฮงจะปังไหม จะอะไรไหมนะคะบอกได้เป็นแนว อืม คนเกิดวันศุกร์เอ๊ะวันนี้ไพ่เขาลงมาจะคล้ายๆกันเลยนะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคุณอย่าหงุดหงิดอย่าล้มคุณอย่าคุณอย่าหันหลังจากที่ทำงานอย่าหันหลังจากที่บ้านสิ่งที่คุณเดินออกมาเนี่ยด้วยการกระทำของคุณเองคุณครองความทุกข์อยู่คุณไม่นึกถึงว่าความดีของที่ถ้วยที่ตั้งเนี่ยความดีของสิ่งที่ตอนนี้คุณจะระลึกถึงก็อะไรคุณเดินหันหลังมาแล้วทุกข์ทั้งนั้นทุกข์ทั้งเพนะคะมีแต่ความทุกข์ความกังวลใจทั้งเพนะคะ สามคทานะคะสามคทาคือ สามคทาเป็นคทาที่หนุน หนุนหลังชีวิตของคุณนะคะสามคทาคุณจะจะเหมือนคนเกิดวันศุกร์น่ะบางคนก็เนี่ยทิ้งทิ้งความถ้วยถ้วยที่ดีๆความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ดีๆคุณทิ้งคุณฟั่มแล้วคุณเดินไปนะคุณไม่รู้ว่าที่คุณไปนะทางมันเริ่มมืดมนมืดมนนะคะแล้วส่วนตัวคุณเนี่ยทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือหนุนหลังถึงเส้นชัยนะคะไพ่วันนี้ไม่อยากจะเปิดต่อเลยนะไพ่คุณต้องเป็นพวกเหมือนว่าปงวันนี้เป็นวันที่แบบว่าคุณต้องทำใจนะคะเรือสีจำศีลเนี่ยจำใจใช้เงินใช้ทองหรืออะไรก็ต้องประหยัดน้ำแต่ถึงยังไงคุณก็ยังเหมือนว่าน้ำแล้งแต่คุณก็ยังมีให้ตักนะคะให้คุณตั้งสติให้ดีเรือสีจำศีลเนี่ยเขาอยู่ในป่าแต่ถึงไงเขาก็มีร่มเงาให้คุ้มภัยคุ้มครองตัวคุณได้นะคะวันนี้ จะถามว่าวันดีไหมวันนี้ไม่ดีสำหรับคนเกิดวันศุกร์เลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าท้ออย่าแท้นะคะแต่คุณถึงยังไงดวงชะตาของคุณอ่ะพอจะตกก็มีคนดึงขึ้นมาให้นะคะพอจะตกก็มีคนดึงขึ้นมาให้มีประคองจะเซซ้ายก็มีคนหนุนหลังคอยเซฝาเหมือนเรื่องการงานก็จะไปถึงเส้นชัยนะคะก็ถึงได้บอกว่า คนอื่นเขาไม่มีน้ำแรงเขาไม่มีน้ำให้ดื่มแต่คุณยังมีน้ำให้กินให้ดื่มถึงจะไม่ใช่เป็นความสุขสบายล้นเหลือการเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ชะตาของคุณก็ถือว่าเป็นชะตาที่ดีข้อควรระวังเนี่ยว่าอย่าออกจากบ้านนะเนี่ยคุณล้มถ้วยคุณบางคนก็นึกถึงอดีตความเศร้าความหมองอะไรอย่างเงี้ยคือว่าคุณก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้ปลงให้ทำใจนะคะปีหน้าฟ้าใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อืมคนเกิดวันเสาร์ดวงดี ราชินีนะเปิดมาราชินีเศรษฐีนีราชินีผู้ร่ำรวยเศรษฐีนีผู้ร่ำรวยคุณจะนั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยความสุขการเงินการทองไม่ขัดไม่สนดวงดีๆคุณเนี่ยชะตาถ้าคนไม่ได้ปีชงนะคะคุณค่าราศีของคุณดวงชะตาของคุณนะคาบเหรียญเหมาะกับการเสี่ยงโชคนะเหรียญเนี่ยคือเหรียญใหญ่เลยเหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะคือว่าเหมือนว่าเสี่ยงโชคเหมือนว่าคุณอาจจะถูกหวยด้วยรางวัลได้ลาภก้อนใหญ่เพราะเนี่ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยน เปลี่ยนสภาพเป็นเศรษฐีไปได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ขึ้นอยู่บุญวาสนาของแต่ละคน บางคนทำมาน้อยก็ได้น้อยนะคะ คุณจะอยู่ในเพื่อนฝูง บางคนก็คบได้ บางคนก็คบไม่ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์คุยกับเราดีอ่ะ บางคนก็หันหลังให้ คือว่าไม่มีความแสดงออกหาความจริงใจด้วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็อยู่ของคุณแบบเชิดเชิดยิงยิงของคุณไปชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะคะเนี่ย ถ้าอยู่ไปเงี้ยของคุณคนเกิดวันเสาร์ ต้องทำตัวแบบเนี่ยไพ่ราชินีไพ่เศรษฐี เราต้องทำตัวแบบของเรา เราเชื่อมั่นในตัวเรา เราเย่อหยิ่งในตัวเราทำนองนี้นะคะ ดวงการเงินเปิดดวงคุณนายดวงเจ้านายเจ้าใหญ่นายโต ดวงกำลังจะเป็นเศรษฐีกำลังจะเปิดวันนี้มีเท่านี้ แต่วันพรุ่งนี้อาจจะ ได้หรือวันนี้ดูไพ่ใบนี้นะคะ คุณเนี่ยอาจจะมีโชคเนี่ยโชคลาภ หวยจะถูกหวยรวยรางวัลในวันนี้ก็ได้อะไรทำนองนี้นะคะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันพรุ่งนี้อาจจะดียิ่งกว่านี้นะคะ แต่ที่รู้ๆคนเกิดวันเสาร์แลดูดีดูดีกับเพื่อนเลยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ